สวัสดีครับแฟนคลับ ZyoBooks ท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังกลยุทธ์การสวิงเทรดที่สามารถปั้นพอร์ตโตถึง สองร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคุณ Deepak Uppal นะฮะ ผมได้ไอเดียมาจากเนี่ยครับเป็นบทความนะของ Trader Lion นะครับ Deepak สองร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Trading Strategy นะครับ แต่ก่อนเข้าเรื่องนะครับ ผมขอขอแรง support ท่านนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปของช่องเซียวเนี่ยฮะอยากจะ support กันก็สามารถแชร์นะฮะ แชร์คลิปไปให้สังคมนักเทรดของท่านได้เห็นกันมากขึ้นนะครับ ท่านใดที่ช้อปปิ้งออนไลน์อยู่แล้วโดยเฉพาะเป็นแฟนคลับของแอป Shopee นะฮะ ตอนนี้ทาง YouTube ก็มีอนุญาตให้ครีเอเตอร์นั้นติดแท็กนะฮะผลิตภัณฑ์ของ Shopee นะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกนะฮะ คือผมจะติดแท็กผลิตภัณฑ์ที่เป็นหนังสือผมนะ ขายที่ Shopee นะครับ ทาง ZyoBooks ไม่ได้ขายเองนะ มีคนซื้อแล้วเอาไปขายต่อที่นั่นนะครับ ท่านสามารถซื้อได้นะฮะ แล้วก็ถ้าท่านใดมีหนังสือแล้ว หรือไม่อยากซื้อหนังสืออยากซื้อสินค้าอื่น โดยโดยทุกครั้งที่ซื้อก็ support ผมก็คลิกผ่านลิงก์พวกนี้ไปครับนะ คลิกแล้วก็ซื้อสินค้าอื่น search ค้นหาสินค้าอื่นแล้วซื้อได้เช่นกันนะฮะ ก็เป็นการก็เป็นการผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการจากการซื้อของท่านเช่นกันนะครับ ต่อมาครับ อีบุ๊กนะฮะ อีบุ๊กผมนั้นก็ตอนนี้ก็จะมีอยู่เกือบเกือบสามสิบเล่มนะ ผมจะพยายามเขียนให้อ่านทุกเดือนนะครับ อารมณ์ประมาณนิตยสารนะ นิตยสารที่เกี่ยวการเทรดครับ เป้าหมายผมคือช่วยจะช่วย shorten learning curve ท่านฮะ ย่นเวลาการเรียนรู้การเทรดคุณฮะ จากที่ผมใช้เวลาเป็นสิบปีนะในการลองผิดลองถูกนะฮะ คุณสามารถใช้เวลาเพียงแค่ปีเดียวนะฮะ ทัดเท่าทันผมหรือไม่ก็แซงผมได้เลยนะฮะ ถ้าอ่านอีบุ๊กผมเพราะว่าอีบุ๊กผมนั้นเป็นการศึกษาคือผมเองก็ยังไม่สำเร็จนะครับ แต่ผมชอบที่จะเรียนรู้ว่าคนสำเร็จเขาคิดอะไรอยู่ แล้วเราจะคิดและทำแบบเขาได้หรือไม่ครับ อารมณ์ประมาณ Think and Trade Like Champion ฮะ ผมจะเอาไอเดียแนวคิดวิธีการกลยุทธ์ของแชมเปี้ยนครับ เอามาทำความเข้าใจ แล้วก็ขยายความเขียนเป็นอีบุ๊กให้คุณอ่านครับ ถือว่าเป็นการ shorten learning curve ด้วยกันครับ ดังนั้นผมรู้อะไร คุณก็รู้ด้วย แม้คุณจะเริ่มต้นเพียงแค่ปีแรกนะฮะ แต่ถ้าคุณอ่านอีบุ๊กผมนะ ผมมั่นใจว่าคุณจะมี vision ของคนที่มีประสบการณ์ สิบ ปีของผมไปครับ การเทรดจะมีสองส่วนฮะที่สำเร็จนะ คือ vision กับประสบการณ์ครับ vision คุณซื้อได้นะครับ อ่านอีบุ๊กผมนะ shorten learning curve ได้ แล้วก็ถ้าคุณมี vision ที่มันถูกต้องนะ ประสบการณ์การฝึกฝนคุณจะง่ายขึ้น การเก็บเลเวลประสบการณ์คุณจะง่ายขึ้นเพราะคุณรู้ว่าอะไร ที่คุณควร ควรฝึกอะไรที่คุณควรทำครับนี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่ผมว่าอีบุ๊กผมนั้น มีแตกต่างจากหนังสือตามท้องตลาดทั่วไปครับเพราะว่าเขียนโดย นักเทรดที่ลงสนามจริง นักเทรดที่มุ่งมั่นจริงๆผมมีเป้าหมายนะครับว่าผมอยากจะปั้นพอร์ตให้โตปีละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ดังนั้น ต้นแบบผมนะครับ ที่ผมเอามาเขียนที่ผมเอามา ทำเป็นคอนเทนต์ต่างๆนานะ ทั้งหมดคือคนที่ปั้นพอร์ตโตปี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมอยากไปถึงจุดนั้น ถ้าคุณมีเป้าหมายเดียวกันกับผมนะอ่านอีบุ๊กผมครับผมมั่นใจว่าเราจะไปถึงจุดหมายนั้นด้วยกันนะครับ กลับมาครับที่ประเด็นของคุณ Deepak Uppal นะครับผมได้ทำสรุปเอาไว้นะแปลไว้ที่เพจที่ไม่ใช่เพจ เป็นบล็อกเซียวนะครับเซียวเจ็ดหนึ่ง ก็สามารถหาอ่านได้นะครับเนี่ย คือคุณ Deepak Uppal เนี่ยนะเป็นคนเก่งนะเรียนสูงนะจบ เอ็ม บี เอ นะครับ เอ็ม บี เอ ซึ่ง เขาเนี่ยเริ่มต้นเทรดตอนที่ฟองสบู่ครับวิกฤตฟองสบู่นะ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ แล้วก็ วิกฤตที่อยู่อาศัยปี สองพันแปด ครับซึ่ง ช่วงนั้น เขายังไม่สำเร็จนะ เขาก็ล้มเหลวครับล้มเหลวในช่วงนั้นเพราะว่ายังไม่ได้ รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วกันคือยังเจออาจารย์ไม่ดีพอแล้วกันเพราะว่ามีช่วงหนึ่งครับเนี่ยเขาบอกว่าช่วงแรกเขานะ จุดเปลี่ยนของเขาคือเขา ค้นหาแรงบันดาลใจแล้วก็ที่ปรึกษา เพื่ออยากพัฒนากลยุทธ์นะฮะ พอเขาเจอที่ปรึกษาดีครับได้แนวคิดดีโดยเฉพาะได้อาจารย์คือพี่มาร์ค มิเนอร์วินี่ ปู่วิลเลียมโอนิลสาย CANSLIM ครับได้อาจารย์ดีนะเขาก็ไปแข่งขันฮะ คือเก็บเลเวลเก็บทุกอย่างนะ Learning Curve เก็บครบละ ไปแข่ง ยู เอส Investing Championship ฮะ สองพันยี่สิบสาม นะปั้นพอร์ตโตถึง สองร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าผมจะพยายามแกะฮะว่าเอ๊ะคนที่ปั้นพอร์ตโตระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ทำยังไง แล้วเอามาทำความเข้าใจครับและเขียนให้คุณอ่านครับเพราะว่าเป้าหมายผมคือตรงนั้น ถ้าคุณมีเป้าหมายเดียวกันกับผมนะผมมั่นใจว่า อีบุ๊กผมนั้น ช่วยคุณได้นะซื้ออ่านได้ที่แอป เมมาเก็ตนะฮะ พอเขาเจอครับเขาเขาเรียนมาเยอะมากเลยนะ เขาเรียนในช่วงแรกเขาศึกษาเรื่องของ ของการโอ้เทรดหุ้นออปชั่น commodity และค่าเงิน forex นะแต่ ไม่สำเร็จครับไม่ว่าจะ day trade นะฮะจนถึงเรื่องระยะยาวครับ จุดเปลี่ยนคือการที่เขาไปอ่านหนังสือ How to Make Money in Stock ของปู่โอนิลนะบ้านเราชื่อว่าอะไรคัดหุ้นชั้นยอดด้วยระบบชั้นเยี่ยมนะครับ แล้วก็เขาก็อ่านหนังสือพี่มาร์ค มิเนอร์วินี่ครับ Trade Like a Stock Market Wizard Think and Trade Like Champion ซึ่ง เขาไปเรียนฮะ ไป take course นะอะไรนะ Minervini Private สักอย่างเขา Access อะที่เขามีการเรียนออนไลน์นะ เป็นลูกศิษย์ครับแล้วก็แข่งในนามของของนักเรียนพี่มาร์คมานี่แล้วก็เนี่ยได้ ปั้นพอร์ตโตถึง สองร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นจุดเปลี่ยนสำคัญคือการได้ รู้จักพี่มาร์คมันนี่เนี่ย รู้จักพี่มาร์คมันนี่แล้วก็ เทรดแบบพี่มาร์คมันนี่ครับ เขาบอกว่าความผิดพลาดของเขาในช่วงแรกที่เขาเจอนะคือเลือกหุ้นผิดประเภทครับ สอง ไม่ตัดขาดทุน สาม ไม่เข้าใจสภาพแวดล้อมตลาด สี่ บริหาร position size ไม่ดีพอ แล้วก็ ห้า ขาดกฎชัดเจน ในการวิเคราะห์ทางเทคนิคครับ เขาเจอแล้วเขาแก้ไขครับ จุดเปลี่ยนเลย จากขาดทุนซ้ำซากก็เริ่มกลับมาได้กำไร และยิ่ง ได้เรียนรู้จากพี่มาร์คมิเนลนี่เข้าคอร์สแกนะ เข้าคอร์สออนไลน์ โอ้โหพุ่งทะยานเลยครับนะฮะ ที่สำคัญครับ คุณดีพักบอกว่า เขาบันทึกการเทรดอย่างเข้มข้นเลย แล้วเขาพบว่าการเทรดเขานั้นอ่ะ มันจะมีรายละเอียดนี้ครับ โดยเฉพาะในช่วงแข่งนะ ช่วงแข่ง ยู เอส Investing Championship เนี่ย win rate เขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ สูงนะฮะ กำไรเฉลี่ยนะ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนเฉลี่ย สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูน้อยนะ ใช่ไหม อัตราส่วน risk อ่า risk reward เนี่ยอยู่ที่ กำไรต่อขาดทุนนะ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ครับ ถือครองหุ้นกำไร หก วันเอง แต่ขาดทุนถือแค่ สอง วันนะ ไวมากนะ เทรดทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครั้ง ฟังดูตัวเลขนี่มันดูไม่สวยเลยนะ คุณว่าไหมแต่ แม้กำไรและขาดทุนเฉลี่ยจะดูเล็กน้อย แต่ว่าคุณดีพักใช้ เรื่องของ position sizing ครับ progressive exposure ครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะเขียนให้คุณอ่านเป็น อีบุ๊กนะครับ รออ่านได้เลยนะ เรื่องของ progressive exposure นะ ทำไมมันถึงส่งผลกระทบ ให้นักเทรดที่ มีกำไรเฉลี่ยขาดทุนเฉลี่ยเล็กๆเนี่ย ปั้นพอร์ตโตมหาศาลครับเนี่ย คุณดีพักใช้เรื่องนี้ครับ ทำให้เขามีเลเวอเรจ มีแต้มต่อและได้กำไรปั้นพอร์ตโตระดับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ต่อมาครับ เรื่องของ การทำความเข้าใจสภาพตลาดก็สำคัญนะครับ คือ สูตรของพี่มาร์คเมเนลนี่นะครับ จะเทรดในช่วงที่ตลาดเป็น easy money นะ คุณดีพักก็ได้ไอเดียนี้มาเช่นกัน แล้วก็ทำให้เขานั้นน่ะ แม่นฮะ คือ บางคนอาจจะมีแย้งว่า win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันแม่นแค่ไหนวะ ไม่แม่นสิ ไม่ใช่ครับ คือ การเทรดนั้นเราไม่สามารถควบคุมฮะ ควบคุมผลลัพธ์ได้ ถึงแม้ตลาดจะ easy money แต่ หุ้นบางตัวมันก็เขย่าแรงครับ เพราะเขย่าแรงเนี่ย คุณจำเป็นต้องออกจากผู้แพ้ให้ไวครับ ดังนั้น ถ้าคุณมี stop loss cap นะครับ win rate คุณ จะ น้อยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ stop loss cap มากครับเนี่ย พอ stop loss cap เนี่ย หุ้นที่คุณคิดผิดหรือหุ้นที่มันเป็นความเสี่ยงคุณจะออกไวมากแต่ ถ้าตลาด Easy Money ครับหุ้นผู้ชนะที่แท้จริงมันจะพุ่งทะยานนะฮะทำให้คุณได้กำไรก้อนโตยิ่ง คุณดีพักใช้เรื่องของ progressive exposure คือเพิ่มไซส์เพิ่มเงินเข้าไปในผู้ชนะเนี่ย มันทำให้เขา ได้กำไรจากหุ้นที่คิดถูกนั้นก้อนโต มากกว่าที่หุ้นที่เขาคิดผิดยิ่งเขา มีการ turnover นะหมุนรอบหมุนรอบเป็นร้อยรอบเนี่ยผมว่าการปั้นพอร์ตระดับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นจึงเป็นไปได้นะครับ คุณนิพักใช้การ วาดเส้นแนวโน้มครับหรือ trend line นะ ทำให้เห็น ความเคลื่อนไหวตลาดครับแล้วก็ เขาจะให้ความสำคัญกับผลการเทรดล่าสุดมากกว่าครับ หากการเทรดนั้น work เขาจะเพิ่มขนาดครับแล้วก็ let profit run ครับ หากเริ่มขาดทุนเขาจะลดไซส์ลงแล้วก็ ตัดขาดทุนเร็วเนี่ยเรื่องนี้คือ progressive exposure ครับสไตล์การเทรดเขาแน่นอนครับ swing trade นะครับ สิ่งที่เขาควบคุมได้นะครับโฟกัสมากคือหนึ่งคือการเลือกหุ้นนะ คัดเลือกหุ้นที่มีศักยภาพสูงครับโดยการใช้ ใช้กราฟแล้วก็พื้นฐานนะครับ การซื้อคือ ระบุจุดซื้อที่เสี่ยงต่ำครับแล้วก็คำนวณ position size ตั้งแต่แรกครับ เขาจะใช้หลักการ progressive exposure คือมีการ pilot buy นะครับเดี๋ยวเราอ่านนะ อีบุ๊กเล่มนี้ผมว่าสำคัญมากนะครับสุดท้ายคือขายครับ exit ครับ exit เมื่อนะครับ ราคาถึงเป้าครับ exit เมื่อราคาชน stop loss นะฮะ เขาย้ำว่านะ ตลาดนั้นเขาควบคุมไม่ได้ครับดังนั้น เขาจะโฟกัสที่การทำตามแผนเท่านั้นครับ ถ้าถ้าแผนให้ขายก็ขายครับ ระบบให้ซื้อก็ซื้อครับแค่นั้นพอนะ เกณฑ์การเลือกหุ้นเขานะครับเขาจะมีไงหุ้นที่อยู่แนวโน้มขาขึ้นนะ เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ สูงกว่า สองร้อย ครับ หุ้นที่มี relative strength สูงครับราคามากกว่า เจ็ดสิบห้า อยู่ในอุตสาหกรรมเติบโตครับ แล้วก็มี เอ ที อาร์ เนี่ยนะมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีผลกำไรเชิงบวกเนี่ยเป็นสูตรสแกนนะ การซื้อก็ จะใช้ฐานราคาง่ายๆครับ Cup with Handle นะแล้วก็ Bull Flag ครับนะฮะ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญนะคือการจับจังหวะตลาด Easy Money ครับ นี่ฮะสภาพตลาดเนี่ยสำคัญมากครับเขาใช้ ดูดัชนี วิกซ์ นะฮะดัชนีวัดความผันผวนตลาดนะฮะ ดู Put Call Ratio พวกนี้ผมไม่เข้าใจนะเพราะว่าบ้านเราไม่แน่ใจว่ามีป่ะนะแล้วก็ราคาจำนวนหุ้นที่อยู่เหนือเส้นสองร้อยวันเนี่ย จำนวนมากครับแล้วก็มี indicator ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเองนะฮะ เขาจะโฟกัสนะฮะ ตลาดที่อยู่ช่วงขาขึ้นนะครับ ตลาดขาขึ้นนะจะเทรดเฉพาะขาขึ้นเท่านั้น และหุ้นเริ่มมีสัญญาณที่ดีเขาจะเพิ่มขนาดการลงทุนครับ แล้วก็ใช้ margin เพื่อเพิ่มโอกาสในการ ได้กำไรในหุ้นที่คิดถูกนะฮะ ถึงกระนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็ยังคงต้องใช้ stop loss อยู่ดีฮะคือ วิธีคิดการ swing trade สไตล์พี่มาร์กนั้น stop loss สำคัญมากครับ คิดผิดเสียน้อยและออกไวครับ เห็นป่าวเมื่อกี้เห็นไหมครับ หุ้นคิดผิดฮะ สองวันนะ หนีครับ ถ้าไม่ดีเนี่ยสองวันขายทิ้งเลย แต่ดีทนรวยเอาหกประมาณน่าจะหกวันไงไม่เงี้ยเนี่ย เป็นหลักการนะครับ ถ้าคิดผิดหนีไวครับ คิดถูกทนรวยครับนะฮะ การขายก็จะควบคุมความเสี่ยงครับ คุณดีพักจำกัดความเสี่ยงสูงสุดไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะฮะ แล้วก็ โฟกัสที่นะฮะ risk reward to risk ratio ครับ สามต่อหนึ่ง ครับ เช่น ถ้า ตัดขาดทุนเนี่ยเสีย สอง บาท take profit เอา หก บาท แต่เมื่อกี้ถ้าคุณดูตรงนี้ใช่ไหม reward to risk สามต่อหนึ่ง แต่ทำไม ผลงานจริงเขาอยู่ที่ สองต่อหนึ่ง ล่ะ เหตุผลเพราะว่าเนี่ยฮะ แผนกับความจริงแตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ย เวลาที่คุณทำทำจริงเทรดจริงอ่ะมันจะไม่ถึงนี่หรอก แต่ด้วยความที่เขาต้องมีการ balance บางตัวก็ได้สามบางตัวก็ได้สองบางตัวก็ตัดขาดทุนเฉลี่ยไปเฉลี่ยมาก็เหลือสองแต่ถึงนั้นเนี่ย ถ้าคุณมี win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ reward สอง risk หนึ่งนะรวยครับ ยิ่งคุณมีการทบต้นเป็นร้อยครั้งนะโอ้โห มหาศาลครับร่ำรวยบึ้มๆเลยนะฮะ ต่อมาครับสัญญาณขายนะ ขายเมื่อหุ้นหรือตลาดเริ่มส่งสัญญาณผิดปกติครับ เช่นว่า ผลกำไรของการเทรดนั้นเกินค่ากำไรเฉลี่ยเกินสามเท่าไง ถ้ากำไรมากกว่าสามเท่าขายครับนะฮะ ขายเมื่อมีพฤติกรรมผิดปกติครับ เช่นสวิงแรงฮะ หรือขายเมื่อตลาดมีสภาวะยืดเยื้อหรือว่ามีความเสี่ยงสูงครับนะฮะแต่ถึงกระนั้นเนี่ย ไม่มีใครครับที่จะ perfect นะแม้กระทั่งนักเทรดที่ปั้นพอร์ต สองร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ก็ตาม คุณดีพักคิดผิด ขายหมูบ่อย หรือคาราเด้งบ่อยครับ แต่เขาไม่เคย เขาไม่เคยรู้สึกเสียใจนะ เพราะว่า เขา มีเกณฑ์ในการเข้าซื้อคืนเสมอครับนะซื้อกลับได้นะครับ ถ้าคิดผิด ก็กลับตัวกลับใจ คิดใหม่ได้ครับทำใหม่ได้นะ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่าเป็น mindset ที่สำคัญนะที่ไม่ค่อยมีใครบอกนะ เพราะว่าการเทรดที่แท้จริงมันไม่ง่าย ขนาดที่ โป๊ะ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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ครับ คุณต้องมีการบริหารจัดการอารมณ์ บริหารจัดการการคิดผิดและความเสี่ยงตลอดเวลานะครับ สุดท้ายคุณนิพัฒน์บอกว่าอย่าหยุดเรียนรู้นะครับ เพราะว่า การเทรดนั้นไม่มีทาง perfect ครับ คุณต้องมีการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยครับ เขาจะมักทบทวนฮะการเทรดที่ผ่านมาเพื่อปรับปรุงเช่น การการ selling into strength ลดความเสี่ยงในตลาดขาลงครับ สุดท้ายเขาย้ำว่าการบริหารความเสี่ยงนั้นสำคัญครับ อย่าเร่งรีบทำกำไรตอนที่ตลาดเอื้ออำนวย จงเชื่อมั่นในกระบวนการแล้วก็ตัวเองครับเนี่ยผมยังเขียนพวกนี้ขึ้นมาครับระบบเทรดสามารถอ่านได้นะพวกนี้นะผมว่าซื้ออ่านครับ shorten learning curve ได้ ผมว่าสิ่งที่คุณดีพักมีนะ เป็น mindset แบบนี้ฮะเนี่ยระบบเทรด risk management แล้วก็วินัยนะ ซื้ออ่านได้ครับที่แอปเมมมาร์เก็ตนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ